ค่ะ หวังว่าทุกคนนะคะคงจะพักหายใจหายคอกันพอแล้วเนาะ แล้วก็คงจะได้สำหรับ part แรกกันไปแล้ว ทีนี้เรามาต่อ part ที่สองกันเลยนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องของ place of articulation นะคะ ค่ะ หลักการจำเขาบอกก่อนเลยนะว่าเรื่องนี้มันยากมากๆ ขอให้ทุกคนตั้งใจมากๆ แล้วก็ถ้าไม่ได้ก็ replay ซ้ำไปซ้ำมาให้ได้นะคะ ให้ได้เท่านั้น อืมก่อนอื่นทุกคนก็ต้องมาจำศัพท์ทั้งเก้าตัวนี้ให้ได้ก่อน จำเรียงกันแบบนี้ให้ได้ เรียงกันแบบนี้นะจ๊ะ ก็คือ bilabial labiodental interdental alveolar alveolar palatal retroflex palatal velar แล้วก็ glottal นะคะ จำทั้งเก้าตัวนี้เรียงกันได้เมื่อไหร่ แล้วเราก็ไปต่อกันเลยจ้ะ อันแรกก็คือเบอร์เพอเมอเวอร์ทีนี้ครูมีหลักการจำง่ายๆนะจ๊ะ ก็คือจำแบบใช้เสียงของมันเนี่ยมาทำเป็นเสียงในภาษาไทย บ้านพี่มันวาว เห็นไหมจ๊ะ บ้านก็คือบอตัวเบอร์ใช่ไหมตัวพอ ก็คือพี่ มอก็มันวาว เอ้ย มันแล้วก็ W ก็วาว เห็นไหมอ่ะ ตามนี้นะจ๊ะ บ้านพี่มันวาว ต่อไปอันที่สอง labiodental ก็จะมีแค่สองตัว อันนี้ให้จำว่าที่จริงที่จริงจะเป็นแบบว่าโวยวายอ่ะ เสียงดังแบบแบบเราโวยวายขึ้นมา แต่ให้จำว่าโวยวายเพราะว่าในที่นี้ตรงนี้จะออกเสียงเป็น v ใช่ไหม แล้วตรงนี้ก็เป็น f ก็จะเป็นโวยวายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวต่อไป พอโวยวายเสร็จปุ๊บเสียงก็จะดังยังไงจ๊ะ ตึงตัง ตึงตัง เสียงเตอะทั้งสองตัวแบบนี้นะจ๊ะ โอเค เริ่มตั้งแต่แรกจ้ะ บ้านพี่มันวาว โวยวาย ตึงตัง โอเคนะ ตรงนี้ได้ ได้เมื่อไหร่ปุ๊บต่อเลยจ้ะ อันต่อไป อุ๊ย ใครเห็นแล้วก็แบบว่า อุ๊ย ทำไมมันเยอะจัง ตรงนี้เยอะที่สุดจริงๆ แต่การจำจำง่ายที่สุดเช่นกันจ้ะ ก็คือ โอ๊ย อาจจะไม่ค่อยเห็นเนาะ ด่าทอซะเสียเลยนะ เห็นไหมดูดีๆนะจ๊ะ ด่าทอซะเสียเลยนะ เป็นไงจ๊ะ ครบไหม โอเค ครบ ซึ่งในวงเล็บนี้ทุกคนจะเห็นอะอะไรมันเกี่ยวข้องยังไงกัน ก็ดูง่ายๆจ้ะ อย่างเช่นตัว L ก็ต้องคู่กับ ดัก L มันต้องมาคู่กัน นึกออกไหมแต่เราไม่ได้ท่อออกมาเท่านั้นเอง แล้วเสียงตัวนี้เหมือนสไลด์ที่แล้วใช่ไหมที่ที่อะไรอะ matter ที่อยู่ตรงกลางจ้ะ matter ซึ่งเป็นคำที่อยู่ตรงกลางส่วนใหญ่จะเป็นตัว T อ่ะ มันก็สัมพันธ์กับตัว T ตรงนี้นั่นเอง ก็ได้ว่าอย่างนี้ โอเค เริ่มตั้งแต่แรกพร้อมกัน บ้านพี่มันวาว ห้ามดูสไลด์นะจ๊ะ เอาใหม่ บ้านพี่มันวาว โวยวาย โวยวายเสียงยังไง ตึงตัง แล้วโวยวายเสร็จปุ๊บเขาก็ยังไม่พอจ้ะ มาว่าเราอีก ด่าทอซะเสียเลยนะ อารมณ์เราแบบเริ่มไม่โอเคแล้วไง จึงเกิดบรรทัดต่อไปขึ้นมาว่า ตรงนี้ตรงนี้ที่จริงเป็นเสียง เสียงตรงนี้จะเป็นเสียงจอจานนะจ๊ะ นอกนั้นตรงเนี้ยสามตัวที่เหลือจะเป็นเสียงชอช้างหมด ตรงนี้จะเป็นเสียงจอจานจำไว้นะจ๊ะ เราก็เกิดแบบเขาด่าเราไง แล้วเราก็แบบว่าสะบัดบ๊อบสิเขาแบบไม่อารมณ์แบบไม่พอใจ ก็เชิญใส่เขาสี่ตัว อย่าลืมตรงนี้เจอนะจ๊ะ เชอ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 สี่ครั้ง เราสะบัดบ๊อบใส่เขาสี่ครั้ง นึกออกปะอือหือ ต่อมาเสร็จปุ๊บ อ่ะ retroflex retroflex คือมันไม่มีคำนะ retroflex เนี่ยก็จำง่ายๆว่าทั้งหมดทั้งหมดทั้งตัวเนี้ยจะมีอยู่แค่หนึ่งอันที่เริ่มต้นด้วย R ดังนั้น retroflex จะต้องมี R แค่ตัวเดียวนึกออกปะอือหือต่อมาก็คือ palatal ก็มีแค่ตัว Y เท่านั้นเอง โอเคเนาะ ซึ่งซึ่งเสียงของอาจารย์ชัยทิพย์เนี่ยสองตัวนี้นะจ๊ะสองตัวนี้เชอเชอสองตัวหลังเนี่ยอาจารย์เขาก็จะย้ายตรงเนี้ยลงมาอยู่ที่ palatal อืมคนว่าอุ๊ยแล้วเราจะจำยังไงไม่คือจำจำแบบวิธีที่ครูบอกตรงนี้ก่อนนะจ๊ะ แล้วก็เห็นไหมจ๊ะว่ามันอยู่ใน seg ของ alveolar palatal ซึ่งมีคำว่า palatal ตรงนี้ก็มีคำว่า palatal ดังนั้นตรงนี้ก็จะเป็นอะไรที่ movable ที่สามารถเคลื่อนย้ายได้นึกออกไหมอยู่ตรงนี้ก็ได้ อยู่ตรงนี้ก็ได้ นะห้ามจำสับสนนะจ๊ะ โอเค หลักการจำสองตัวนี้ให้สอดคล้องกับทั้งหมดตรงนี้ก็คือว่า คือเนื่องมาว่าเรื่องเรื่องลายๆทั้งหมดเนี้ยเกิดขึ้น เพราะว่านางร้ายที่เป็นไอดอลอันดับหนึ่งของเมืองไทยก็คือเรยานะจ๊ะ โอเคจ้ะ เริ่มต้นท่องพร้อมกัน บ้านพี่มันวาว โวยวาย ตึงตัง ด่าทอซะเสียเลยนะ แล้วก็สะบัดบ๊อบเชอะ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 เสร็จปุ๊บก็นึกถึงนางเรยาขึ้นมา โอเคนะ เรยา ซึ่งมันร้ายไง ต่อไปก็คือ วีล่า วีล่าจะมีอยู่สามตัวก็คือ ตัวเสียงเกเคเงนะจ๊ะ หลักการจำง่ายๆก็คือ กล้ากินงู คือนางเรยานี่แบบ คือมันบ้าไง แล้วมันก็กล้ากินงูเสร็จปุ๊บทำให้เกิดตัวสุดท้ายขึ้นมา เราเห็นมันกินงูไง แล้วแบบเราก็เกิดสมเพชก็ว่า <laughs> จริงหรอไม่กล้ากินเนาะอีนี่ไม่มีอะไรกินหรออะไรอย่างเงี้ย ค่ะ มีอะไรสงสัยแท็กมาถามมาได้เลยนะจ๊ะตรงนี้ ก็คือให้ทุกๆคนเนี่ยท่อง ท่อง ท่องเท่านั้นเอง โอเค เรามาเริ่มท่องพร้อมๆกันใหม่ ทั้ง ทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบนะจ๊ะ บ้านพี่มันวาว โวยวายตึงตัง ด่าทอซะเสียเลยนะ เชอะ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  เรยา กล้ากินงู โอเคนะ ให้ทุกคนนึกภาพในหัวสมองของตัวเองไว้ แล้วจำให้ได้ว่าในในแต่ละบรรทัดเนี่ยมีอยู่กี่ตัวอะไรอย่างเงี้ยจำภาพให้ให้สแกนภาพในเนี้ยลงในหัวสมองทุกคนแล้วก็ท่องได้แน่นอนจ้ะ โอเคนะเออนี่ขอลืมลืมไปลืมตั้งแต่แรกขอเตือนหน่อยว่าใครที่แบบว่าคือจำจำด้วยวิธีของตัวเองแล้วจำได้อยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องอ่านอันนี้ขอให้ข้ามไปเลยนะจ๊ะ เพราะว่าเดี๋ยวยังไงคือเดี๋ยวมันจะสับสนเนาะอือหือเสร็จปุ๊บตรงนี้โอ้ยเสร็จก็หายละ ไปอันต่อไปเลยจ้ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนาะก็คือ ไปที่ manner of articulation มันคืออะไร หลักการจำมันก็เหมือนกับอันแรกนะจ๊ะ ก็คือให้จำข้างหน้าให้ได้ก่อน ข้างหน้ามีกี่ตัวเอ่ย มีอยู่ เท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตัวนะจ๊ะเจ็ดตัว ซึ่งตัวที่ไม่สำคัญเนี่ยก็อยู่ตรงนี้ ไม่สำคัญตรงนี้ไม่ต้องจำก็ได้ แต่จำทั้งหมดเนี่ยหกตัวให้ได้ก่อนข้างหน้านึกออกไหมเหมือนอันเหมือนอันแรกเมื่อกี้นะจ๊ะ แล้วก็จำอันต่อไปจ้ะ เหมือนเดิมเลย บอกทางไปกลางกรุงด้วย บอกทางไปกลางกรุงด้วย โอเคนะจ๊ะ ไม่ต้องอธิบายมากเนาะ เพราะว่าหลักการจำก็รู้จากสไลด์ที่แล้ว ต่อไปนี้มีเยอะหน่อย ดูๆแล้วอาจจะงงๆ อย่าจำสับสนนะจ๊ะ เพราะว่าตรงนี้ก็เสียงเตอ ตรงนี้ก็เสียงเตอ ตรงนี้ก็เสียงเซอร์เซอร์เหมือนกัน ถ้ามันเสียงที่มันซ้ำๆกันก็เออให้นึกขึ้นได้ว่ามันต้องมี voice กับ voiceless ไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งแหละที่มันซ้ำๆกัน โอเคนะ หลักการจำก็คือว่าอุ๊ยแต่ละฉันทำสไลด์ผิดแล้วเนี่ย อุ้ย sorry แป๊บนึงเนาะ ก็คือว่า เนี่ย การจำตรงนี้ก็คือว่า หากใต้ฟ้าตะวันสิ้นแสงจากฉัน อันนี้ให้ออกเสียงเป็นแบบอารมณ์ประมาณแบบเพลงสตริงอ่ะ ฉัน ฉันรักเธออะไรอย่างเงี้ย เออ คือเดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะผิดพลาดไปเจอตัวจอจานตัวไหนวะ อะไรยังไงวะ อย่างเงี้ย เออ โอเค เอาใหม่ หากใต้ฟ้า โอ๊ย หากใต้ฟ้าตะวันสิ้นแสงจากฉัน โอเคนะจ๊ะ ต่อไป ไอตัวสองตัวเนี้ย เนี่ยออกมามันก็อันนี้ตัวจอจาน อันนี้ตัวชอช้าง มันมีจากฉันแล้วก็ต่อมาก็จะต้องเป็นจากฉัน โอเคนะจ๊ะสองตัวนี้จะมาคู่ๆกันจากฉันจากฉัน แล้วต่อไป nasal นี่ไม่มีหลักการจำนะจ๊ะ เพราะว่าง่ายๆแล้ว nasal ก็คืออะไรที่แบบมาจากจมูกนอกไหมก็มันเนี่ยเนี่ยเสียงก็แบบเซ็กซี่ออกรูจมูกอะไรประมาณนั้นก็จำง่ายๆเนาะ ต่อไปให้จำตรงนี้คือคือดูดีๆนะจ๊ะ พอเราบอกทางเขาไปไปที่กลางกรุงแล้วเนี่ยแล้วแบบ ยังไงเมฆมันปกคลุมท้องฟ้าจนมืดมัวหมดละ ก็อะไรมาจ้าก็ยุงมาเองก็ให้ระวังยุงด้วย โอเคเนาะ เสร็จปุ๊บก็ lateral พวกนี้ก็ไม่ต้องจำอะไรมากก็คือมันมีตัว L แค่หนึ่งตัว ตัว L ก็ต้องเป็นตัว L อยู่แล้วคู่กันนึกออกไหมเหมือน retroflex เมื่อกี้ก็มีตัว R หนึ่งตัวก็คือตัว R โอเคไหม แล้ว L L มันต้องคู่กับอะไรเสมอจ้าก็คือ dark L ใช่ไหม อืมตัวสุดท้าย flap จ้ะ อ๋อตายแล้วฉันผิดพลาดอีกแล้ว สุดท้ายก็ flap ไอ้ flap ตัวเนี้ย คือยังไงอ่ะ มันเหมือน โอ้ช่างมันเถอะนั่นแหละ มันก็ง่ายๆแค่นี้แหละอ๋อฉันสับสนอีกแล้ว โอเค ท่องพร้อมกัน โอเคนะ บอกทางไปกลางกรุงด้วย หากใต้ฟ้าตะวันสิ้นแสงจากฉัน มีจากฉันแล้วต้องมี จากฉันนะจ๊ะ nasal ก็จมูกไงมันยังไง เซ็กซี่โอเค ต่อไป ไปกลางกรุงแล้วมันมืดไงก็ต้องระวังยุง แล้วก็ lateral ตัว L L แล้วตัว flap ตัวพิเศษ อืม แค่นั้นแหละ อ่ะ ทีนี้มีทริคเล็กๆน้อยๆนะคะ จากครูพี่ปอยค่ะ ก็หลายคนเนี่ยพอไปเจอข้อสอบแล้วก็จะสับสนเนี่ยว่า man ให้บอก manner ให้บอก place of articulation อะไรแบบ คือมันเป็นอะไรตรงไหนอะไรยังไงแบบจำสับสน การบางคนก็จำว่า manner เนี่ยมันต้องเป็นอะไร bilabial อะไรอย่างนั้นน่ะนึกออกไหมอืมเขาก็จำสับสนกัน ดังนั้น ดังนั้น manner มันคือวิธีใช่ไหม ก็คือให้จำอันอะไรเมื่อกี้ คือให้บอกวิธีทางไปหน่อยนึกออกปะ เออก็คือบอกทางไปกลางกรุงนั่นเอง แล้ว place ก็คือสถานที่ ก็คือสถานที่คืออะไร บ้าน ถูกไหมก็คือให้จำตรงนั้น บ้านพี่มันวาว โอเคไหมจ๊ะ โอเคนะ ขอให้ทุกคนตั้งใจอ่านหนังสือให้มากๆ แล้วก็ไปจำอย่าลืมไปจำ definition ให้ได้เยอะๆ โอเคนะ ถูกผิดช่างเถอะเขาบอกว่ายากกัน แต่ให้เรามาเก็บตรงส่วนนี้ให้ได้เยอะๆ แค่นั้นเอง จ้ะขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามรับฟังมาจนตั้งแต่ต้นจนจบเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ สปอนเซอร์หลักของทางรายการคือขอขอบคุณ จี เน็ต ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ